สวัสดีครับพี่น้อง เอามื้อนี้บุญชูกะสิมาเลาะคอกงัวพ่อบุญหลานะครับเนาะ คลิปนี้มาแล้วเด้อพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 เมษา เอาก่อนสงกรานต์ครับ มื้อนี้ต้องบอกว่าผู้ใดอยากได้งัวตัวละ 3,000 นะครับ มีให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ งัวหลักพันก็น่าจะมีให้พี่ให้น้องได้ชมหลายตัวอยู่นะครับเนาะ หรืออยากจะได้งัวใหญ่ๆ มื้อนี้นะครับเนาะ ก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับ หรือโทรก่อนได้เด้อครับพี่น้องเด้อ โทรเข้าไอ้เบอร์พ่อบุญหลาได้ครับพี่น้องครับ 0892791655 อยู่บ้านหนองแวงยาว ตำบลดอนดู หนองสองห้อง ขอนแก่นครับผม นี่ หมูตัวใหญ่ๆ หมูนี่ก็งามอยู่ดอกพี่น้องครับ เอาลองโทรสอบถามเบิ่งก่อนได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละ นี่แหละ งัวราคาเกษตรกรเปิดเบาๆ ครับพี่น้องครับ มีงัวเทา งัวแดง งัวดำนะครับเนาะ มีหลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ ฝนตกมาหญ้ากะกำลังเขียวครับผม นี่ อันนี้ก่อนถ่ายคลิปนะครับเด้อ กำลังสิเตรียมงัวอยู่ มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด แต่ว่ามีให้แน่ๆ นะครับพี่น้องครับ 3,000 ได้งัวไปเลี้ยงแท้ๆ แล้วก็เห็นควายตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่น บ่รู้ว่าเพิ่นจะเปิดบ่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังเบิ่งกันเนาะ นี่งัวขาวตัวหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ โอ้ หญ้ากำลังอันเขียวตัวพี่น้องทางนี้ก็ได้ รอติดตามคอกพ่อบุญหลาฟาร์มเนาะ นี่ก็ปลูกกัน เดี๋ยวสิมาย่างเบิ่งป่าหญ้าเนเปียของพ่อบุญหลานะครับ อันนี้ป่าหญ้าเนเปีย เพิ่นกำลังเตรียมงัวกับห้อง อ่ะนะครับเนาะ กำลังแยกนมมาใหม่ นี่ ป่าหญ้าของพ่อบุญหลาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ช่วงนี้หลายๆ คนก็ลดต้นทุนในการปลูกหญ้าเองนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าจะซื้อตะกะโพดซื้อให้เฟียงให้เพิ่นนี่ก็บ่ไหวนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจของพ่อบุญหลาฟาร์มได้นะครับเด้อ เพิ่นมีงัวใหม่ก็สิเอาไปโพสต์ลงก่อนนะครับเนาะ นี่ป้ายหญ้าอีกแปลงหนึ่งครับผม ครับ แค่แน่อยู่อากาศวันนี้มีลมอยู่ครับ นี่แปลงหญ้าทางนี้ก็กำลังเขียว เนี่ยต้นส้มสาที่เราปล่อยขังครับผม นี่ นู่นนะครับเนาะ มาเรียกเอาได้อพี่น้องเด้อ คอกพ่อบุญหลาฟาร์มครับผม